ภาพสวนเล็กๆ น้อยๆ มาให้ดูค่ะ ปีนี้ปลูกพริกไม่ได้กินค่ะ ได้แค่นี้จริงๆ นะคะ ที่ไปปลูกในสวนเขาก็ยังไม่โตนะคะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ ได้พริกเม็ดแดงๆ แล้วจะเริ่มเล็มเก็บแล้ว ส่วนมะเขือเทศปีนี้เพลี้ยลงนะคะ ตายหมดเลย กี่ต้นกี่ต้นก็ตาย ได้พริกขี้หนูเล็กๆ ไว้อีกหนึ่งต้นนะคะ ส่วนข้างนอกก็มีนะคะ แต่ว่าอากาศไม่ค่อยดี เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มันก็เลยได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ ปีนี้เพื่อนๆ ก็ขอมา แต่ไม่รู้จะมีให้หรือเปล่า สงสัยจะไม่มีนะ ได้ไม่กี่ต้น มะเขือเทศต้นนี้นางงามมาก จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ ปีนี้เพลี้ยลงนะคะ แต่ต้นเขายังสวยอยู่ จะมีใบก็ตรงเนี้ย เริ่มละ เนี่ย คือใบแบบเนี้ย มันเป็นโรคได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันลามไปหมด ปีนี้มะเขือเทศไม่ได้กินดีนะคะ เราก็พยายามแหละ แต่ปีนี้ แต่ต้นนี้ยังไม่เป็นไรนะคะ ส่วนต้นอื่นเขาก็จะดำจะด่าง อันนั้นพริกนะคะ พริก ส่วนกระเจี๊ยบยายปลูกไม่ได้กินนะคะ ต้นข้างในนู้นได้ต้นเดียว นี่พริกค่ะ แล้วก็ยังอยู่สวนนอกอีกนะคะ สวนนอกอีกนะคะ แล้วก็เนี่ย ก็คือเขาจะเป็นเนี้ย เขาจะไหม้อย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็จะตาย นี่ก็พยายามตกแต่งนะคะ แล้วก็มะเขือเทศที่สวนนอกก็ยังมีอีก ไม่ใช่สวนนี้ แต่ไม่ดีนะ กุหลาบปีนี้เยอะมากค่ะ เยอะมาก สีชมพู ตัดไปให้ใส่แจกันให้ผู้สูงอายุแล้วก็บ้างแล้วก็มีนะคะ สีแดงดอกใหญ่ ปีนี้ไม่ค่อยได้ค่ะ ไม่ค่อยออกดอกค่ะ ดอกหน้าบ้านสวยๆ งั้นเลย อุ้ย เยอะ ดอกไม้ยายเยอะ เดินเดินเหนื่อย <laughs> ก็เก็บกระเทียมในสวนเป็นบางส่วนนะคะ อันนี้กระเทียมกลีบค่ะ ถ้าเอากลีบปลูกเขาก็จะได้กระเทียมกลีบนะคะ แต่ถ้าเอาดอกปลูกก็ได้กระเทียมโทนนะคะ กระเทียมโทนยายเอาไปทำกระเทียมดองแล้ว แต่นี้กระเทียมเนี้ยจะเก็บไว้กิน แต่ว่าเราก็มีเยอะนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้ วันนี้ถอนแค่นี้ก่อนนะคะ หัวใหญ่ๆ งั้นเลยค่ะ ปอกได้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยประมาณครึ่งโลได้ ทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่พริกแกงหน่อย เพราะว่าปั่นพริกแกง เดี๋ยวที่เหลือเอาไปแผงไปผึ่งให้มันแห้ง ก็เอามาใช้ตอนที่เราผัดนู่นผัดนี่มั่ง ถ้าปอกอย่างนี้ถ้าใช้เร็วๆมันก็ไม่เป็นไรอะแต่ถ้าใช้ช้ามันก็จะเน่าเสีย ภูมิใจจัง ได้กระเทียมเม็ดย้อยใหญ่ดูสิ เล็กมั่งใหญ่มั่ง ก็เป็นของเราเองเนาะ ฝีมือเราเองเนาะ สวนเราเองเนาะ ไม่มีสารพิษ